ห่างกันประมาณนี้ครับ จะไปปักติดกันเลยนะฮะเพราะว่าผักหวานเขาจะโตแล้วก็จะเบียดกันนะฮะไว้ห่างกันขนาดนี้นะครับ ห่างกันนิดๆ นายมนคนเกษตรมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ที่เราเพาะผักหวานไว้นะครับ ก็ครบกำหนดสิบห้าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะงอกอย่างไรดีไหม กลับมาดูกันเลยนะครับ อืม ก็งอกดีอยู่นะครับ งอกดีอยู่ เดี๋ยวเรามาคุยดูเลยนะครับ ท่านผู้ชมแต่ เบาๆหน่อยนะครับ ค่อยๆนะครับเดี๋ยวรากจะหัก ค่อยๆนะครับ อ๋อไม่งอเท่าไหร่ เก็บเอาเลยนะครับ มาเรามาคุยเลย อ๋อสวยอยู่นะครับ ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมรากสวยอยู่ ให้ได้ขนาดนี้ก็ไปชำได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ลักษณะอย่างนี้ฮะพอดีกำลังพอดีกำลังสวยเลยนะฮะ ชำได้เลยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยเอาเลยนะครับ จะต้องหาภาชนะที่มาใส่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็งอกดีอยู่นะครับเกือบทุกเกือบทุกเม็ดเลยเกือบทุกเมล็ดเลยนะฮะงอกดีอยู่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมทำแบบนี้จะได้ผลดี งอกสวยงอก เม็ดนี้งอกสวยรากใหญ่ยาวด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าทำแบบผมนี่จะงอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเห็นไหม นี่ฮะ คุยเบาๆนะครับจะคุยแรงคุยให้เบาๆเดี๋ยวรากจะหักนะครับ ค่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะงอกดีไหม ก็งอกดีทุกทุกเม็ดอยู่นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ งอกดีอยู่ ค่อยๆนะครับ อย่าพยายามอย่าแรง นะฮะ แล้วก็ให้หาภาชนะมาใส่นะครับ ภาชนะที่ต้องเป็นน้ำนะครับ มีน้ำใส่ด้วยนะครับให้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 ผักหวานลอย เดี๋ยวผมจะใส่แล้วนะฮะเนี่ย ใส่อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะขนย้ายไป เพาะนะครับ ไปเสียบถุงเพาะนะครับ ให้ขนย้ายให้ใส่น้ำด้วยนะครับเพราะเขาจะลอย จะไม่กระแทกกัน เดี๋ยวรากเขาจะไม่จะหักนะครับ อย่างนี้ให้ลอยอย่างนี้นะครับ เวลาเราขนย้ายนะครับ อย่าอย่าใส่ไปเปล่าๆไม่มีน้ำนะฮะเดี๋ยวเขาจะแทกกระแทกกันหักนะครับ นี่ฮะ คุยเอาให้หมดแถวก่อนนะครับเอาแถวนี้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่สวย สวยทุกเม็ดอยู่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเพาะ ใส่ถุงของผมเลยนะครับ ตามไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากเราได้เม็ดผักหวานมาแล้วนะครับ เราจะมาทำการเสียบใส่ถุง เพาะถุงใหญ่แบบผมครับนี่ฮะถุงใหญ่ของผม จะเป็นถุงขนาด หกคูณสิบหกนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้ถุง เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมหาไม่ได้จะเป็นสี่คูณสิบหก หรือหรือหรือห้าคูณสิบหกก็ได้นะครับนี่ฮะถุงขนาดนี้เห็นไหม จะขนาดนี้ยาวแต่ยาวให้ยาวสิบหก ให้ยาวสิบหกเซนนะครับ อย่าให้ต่ำกว่านี้ เพราะว่า ผักหวาน จะรากยาวนะครับ ถ้าสั้นแล้วท่านจะ ทำไว้แล้วรากจะขาดนะครับ เดี๋ยวรากขาดแล้วผักหวานจะไม่โตนะครับ ให้ยาวได้สิบหกเซนนี่นะดี แต่แต่สี่สี่คูณสิบหกหรือห้าคูณสิบหกก็ได้นะครับ แต่ของผมมันไม่มีครับแถวบ้านไม่มีมี เลยเอามีแต่สิบหกคูณสิบหกนะครับเลยได้ถุงใหญ่ นะครับ เนี่ยข้อดีของเขา เราจะเก็บไว้ได้นานนะครับ เวลาชำแล้วเราจะเก็บไว้ได้นานเป็นเป็นปีหรือว่า แปดเดือนค่อยปลูกก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารากเขาจะม้วน ในถุงนะฮะ รากผักหวานก็จะไม่ไปออกนอกถุงครับเพราะถุงมันยาว นะฮะ ข้อดีคือคนที่ไม่มีเวลาปลูกนะฮะค่อยๆปลูกไปอย่างผมเนี่ยทำหลายอย่าง ไม่ได้ปลูกทีเดียวให้เสร็จทีเดียวในภายในวันเดียวนะฮะ ใช้เวลาหลายเดือนปลูกไปประมาณ วันละ สี่ห้าถุงสี่ห้าถุงนะฮะประมาณนี้ เพราะว่าเวลามีน้อยทำหลายอย่างนะครับ ต้องใช้ถุงใหญ่ขนาดนี้แบบนี้ฮะนะฮะ ติดแน่นอนครับแล้วจะได้เก็บภายในสองปีแน่นอนถ้าทำแบบนี้นะครับ นะฮะ แต่ข้อเสียก็มีนะฮะ ข้อเสียก็คือเปลืองดิน ขนย้ายยากเพราะว่าอะไรเพราะหนักนะฮะ คือแถวแถว ภาคอีสานแถวทางบ้านผม จะทำแบบนี้สูตรสูตรเฉพาะของผมเลยนะฮะคือจะได้ผลฮะ แต่หนักก็ทนหน่อยนะฮะ เพราะว่า จะไม่ได้ทำบ่อยนะฮะคือทำคือได้ผลเลยนะครับถ้าทำแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าทำแบบผมนี่จะได้ผลแน่นอน แต่ท่านซื้อมาถุงเล็กๆก็ไปปลูกนะผมผมเคยทำแล้วมันมันไม่ค่อยติดนะครับไม่ได้ ผลไม่ค่อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ติดบ้างแต่มันแต่ส่วนมากจะตายนะฮะ เห็นเห็นแถวแถวบ้านเขาบ่นซื้อมาไม่เคยติดสักที ปลูกติดสักทีนี่นะฮะผลเหตุผล เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผักเจอผักหวานเก่าบ้าง รากขาดบ้างนะฮะถ้ารากขาดแล้วจะลังนะฮะ ข้อดีคือเราปลูกใส่ด้วยกันนี่ก็คือ คือยังไงคือคือรากเขาจะม้วน ม้วนอยู่ด้วยกันเลยฮะเขาเขาจะไม่ไปไหนเขาจะม้วนอยู่ข้างในเนี่ยฮะ ม้วนอยู่ในภายในถุงเนี่ยแล้วเขาจะติดกันเร็ว ติดกันเร็วแล้วทีนี้เขาก็จะโตเร็วนะครับผักหวานจะโตเร็ว นะครับสำหรับคนที่ว่าปลูกยากปลูกไม่ได้ปลูกตายนะลองทำแบบผมบ้างนะดูนะฮะ แล้วท่านจะบอกว่าอ๋อ ได้แล้วได้ผลแล้วนี่เห็นไหมลองทำนะครับ นะครับ ลองทำดู ติดได้แน่นอนครับถ้าทำแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู วิธีเสียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ จะเสียบให้ดูนะครับ นะฮะ เราต้องมีไม้นะครับนี่ฮะ มีไม้แบบนี้ เอาไว้ทำอะไรไว้จิ้มนะครับจิ้มลงไป นะฮะเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ จิ้มให้ห่างจาก คนละข้างเลยนะครับ ก็เกี่ยวหน่อย แต่งหน่อยนะครับ แต่งหน่อย แล้วก็ ใส่เม็ดผักหวานลงไปเลย ครับหลังจากเราใส่แล้วนะครับใส่เม็ดผักหวานแล้วนะครับ จะออกลักษณะอย่างนี้ครับ นะท่านผู้ชม ให้ห่างกัน นิดนึงครับนี่ฮะ ห่างกันประมาณนี้ครับ จะไปปักติดกันเลยนะฮะเพราะว่าผักหวานเขาจะโตแล้วก็จะเบียดกันนะฮะไว้ห่างกันขนาดนี้นะครับ ห่างกันนิดๆนะครับอย่าไปติดกันมากให้ให้ให้อยู่คนละฝั่งเลยนะครับ เห็นไหม คนละฝั่งเลย กับ กับต้นชะอมนะคนละฝั่งเลยนะครับ ครับเห็นไหม ลองทำดูนะครับถ้าวิธีนี้ติด แน่นอนนะครับโตเร็วแน่นอน แต่พยายามดูอย่าอย่าให้ต้นชะอมตายนะครับ เห็นไหม ถ้าชะอมตาย ต้องรีบเปลี่ยนเลยนะครับ ต้องหามาเปลี่ยน ไม่งั้นเขาก็จะลังนะครับเขาเขาจะไม่โตเหมือนกันนะครับ นะฮะพยายามจะให้ใจชะอมตายนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะ อัปเดตให้ดูนะครับ พร้อมวิธีปลูกนะครับ ยังไงก็ จะจะจะปลูกได้ก็ลองเข้ามาดูผมแล้วก็ลองทำแบบผมดูนะครับ ถึงจะถุงใหญ่หรือหนักก็ทนเอานะครับเพราะว่าได้ผลแน่นอนนะครับทำแบบผมนะครับ นะครับลองมาทำดูนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ